ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่8มิถุนา2565ครับผม ก็ทางบ่อพระใจละลาเขาก็จะมี meeting นะครับผมคืนกำไรสู่ลูกค้า ครับผมก็เป็นบุฟเฟ่ ปลาช่อนนะครับ ก็ราคาต่อคันต่อคนก็850บาทครับ ปลาเก่าถือว่าเยอะมากและปลาใหม่ลงไปก็500กว่าตัวครับตัวประมาณครึ่งกิโลฮะ เฉลี่ยนะครับก็ดูบรรยากาศครับผม มาสนุกด้วยกันครับมันแน่นอนครับ กกกเดี๋ยวตึงเองครับ <laughs> มันแน่นอนครับ เดี๋ยวดูครับ ว่า มันเยอะจริงไหมไอช่อนเนี่ย ไอเก่าก็เยอะอยู่แล้วนะครับลงใหม่เยอะกว่า เนี่ยเห็นตัวเลยไหม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับในกล้องเนี่ย เดินเดินก็ยังเห็นตัวครับ กินเกือบแทบทุกไม้ครับ <laughs> เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหม อุ้ยโอ้โห จิบน้ำครับโอ้ยดู เนี่ยโอ้โห มันแน่นอนครับ อาทิตย์หน้าครับวันที่19ครับผม ก็ มาสนุกด้วยกันครับนี่ฮะไซโลนะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูอะนะฮะไซโลนะฮะ โอ้ย นี่ เนี่ยพอหอมปากหอมคอครับแค่นี้ก็เห็นก็คันมือแล้ว ครับผมโอเคครับเจอวันที่19นะครับผมอาทิตย์หน้าครับบ๊ายบายครับ ครับผม บุฟเฟ่จริงๆฮะ มันมากผมว่าดูไซส์ฮะ นี่นะฮะ นี่เลย นี่ฮะเป้งๆฮะ นี่ เอาเลยนะ เอาละ โอ้แข็งแรงทุกตัวครับ
อ้วนเนาะ ป้อมป้อมสั้นๆ
ดินแตกหมดแล้ว โอ้นี่นักแล้วนะ